เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมผลไม้นานาชนิด และอาหารในแต่ละจานของจังหวัดจันทบุรี ถึงได้มีรสชาติที่อร่อย โดดเด่นกว่าที่อื่นๆ เพื่อให้ได้คำตอบเราเลยต้องเดินทางไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง โดยเริ่มต้นจากทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ ซึ่งหลายคนต่างยกให้ทุเรียนจันทร์อร่อยเป็นอันดับหนึ่งในใจ สวนพวงมณีแห่งนี้ปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอายุกว่า 70 ปี ซึ่งแต่ละปีที่เติบโต ต้นทุเรียนได้สะสมอาหารจากพื้นดิน และความชื้นจากท้องฟ้า จนได้ผลผลิตเป็นสุดยอดผลไม้ที่มีรสชาติอันซับซ้อน
พวงมณี ประวัติเดิมเรียกว่าไอ้เนื้อแดง ก็เนื้อแดงดีอ่ะไม่มีชื่อตั้งเนื้อแดงเอาไปเข้าประกวด ประกวด3 ปีได้ทุกปี ปีแรกประกวดระยอง ปี2สนามหลวง ปี3ประกวดจันทบุรีก็ได้ทุกปีเขาว่ารสมันอร่อยรสมันหวานสีมันสวยจริงๆนะ ชอบกินนะรสมันหวานกินไม่เหม็นไม่อะไรนะกรรมการเปิดดูเนื้อ ดูแล้วดูเล่าว่ามันสวยดี
นอกจากทุเรียนสดที่ให้รสหอมหวาน และความนุ่มเมื่อลิ้นได้สัมผัสแล้ว ยังสามารถนำเอาไปแปรรูปเป็นทุเรียนกวน หรือทุเรียนทอดให้มีความกรุบกรอบชวนลิ้มรสและช่วยเพิ่มความซับซ้อนของรสชาติขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งป้าแกลบเป็นหนึ่งในกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจันทบุรี
1 2 3 4 5 6 7 ทั้งนั้นนู่นด้วยก็ใช่นู่นน่ะ
ที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในด้านนี้
ป้าทำทุเรียนแปรรูปเนาะ ป้าเป็นเกษตรมาก่อนทำสวนมาก่อนจันทบุรีมีของดีเยอะแยะมากมายอย่างเช่นเงาะก็มีทุเรียนก็มีมังคุดก็มีสละก็มีลองกองก็มีแล้วมีหลากหลายมากเลยค่ะมีทั้งปีอยู่แล้วสมุนไพรต่างๆนะจังหวัดจันทบุรีอย่างเช่นกระวานเราจะเอามาเขาเรียกว่าแกงไก่ใส่กระวานอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านหาทานยากนอกจากจันทบุรีเท่านั้นค่ะแล้วก็จะมีพวก อาหารพื้นถิ่นของจังหวัดจันทร์ก็มีเยอะอย่างเช่นหมูต้มชะมวงหมูแกงชะมวงอะค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดปูเส้นจันทร์เนี่ยถ้าใครมาจังหวัดจันทร์อะของกินของเยอะแยะมากมายก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงซึ่งที่อื่นก็ไม่มีนะที่นี่มีขึ้นชื่อนะแล้วก็ยังมีน้ำพริกไข่ปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพริกไทยจันทร์นี่ขึ้นชื่อเลยค่ะแล้วก็พริกไทยจันทร์นี่มันมีความเด่นกว่าพริกไทยที่อื่นไหนๆเลยถ้าพริกไทยต่างประเทศเขาเป็นผลใหญ่ๆแต่เขาไม่เผ็ดไม่ร้อนเขากินจะไม่อร่อยไม่หอมแต่พริกไทยจันทร์นี่รสถึงแซ่บ เผ็ดร้อนหอม
สมุนไพรรสจัดจ้านจากพื้นดิน ความกลมกล่อมของเครื่องปรุงจากพื้นน้ำอย่างกะปิ เสริมด้วยรสชาติความสดชื่น จากผลไม้ตามฤดูกาลที่เติบโตบนผืนฟ้า เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของอาหารพื้นถิ่นจันทร์ที่เอามาผสมผสานจนเกิดเป็นอาหารหลากรสได้มากมายไม่รู้จบ
ป้าดีใจนะคะที่ป้าเกิดมาเป็นคนจันทร์น่ะคือจันทร์เนี่ยอากาศเขาสมดุลทุกอย่างมันมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลมีทั้งน้ำตก มีภูเขามีอะไรหมดเลยมันเป็นที่อากาศแล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมันมีความชื้นของอากาศทำให้ต้นไม้เนี่ยสดชื่นแล้วพอต้นไม้มันสดชื่นมันก็ได้แค่เรียกว่าผลผลิตก็ดีด้วยอร่อยไม่เหมือนที่อื่นค่ะ อร่อยมาก ขอบอก
ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของจันทบุรีที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างลงตัวทั้งในเรื่องดิน น้ำ และอากาศ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความเหมาะแก่การเพาะปลูกผลไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาตินานาชนิด ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินอันมีลักษณะเฉพาะนี้ ได้ดึงดูดให้ผู้คนที่สนใจในรสอร่อย อันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองจันทร์จำเป็นต้องเดินทางมาด้วยตัวเอง เพื่อเข้าถึงรสชาติพิเศษถึงแหล่งผลิตที่ไม่มีที่ไหนเหมือน นอกจากจังหวัดจันทบุรี